สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะทรงสวยนะคะ ราคาถูกค่ะ รถ เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ มี Airbag คู่ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ราคาถูกๆค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แคปเปิดได้ ออปชั่นใช้งานได้ดีเลยนะคะ คุ้มค่าเกินราคาค่ะ แต่ว่าเพียงแค่เป็นรถยี่ห้อที่ไม่ได้รับความนิยมทางตลาดเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่องความสวยไม่เป็นรองใคร มีหลายๆท่านใช้อยู่เช่นกันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล ระบบแอร์เย็น สีสันโดยรวมรอบคันยังสวย ภาษี หกแปด ค่ะ รถอยู่สุขสวัสดิ์กรุงเทพนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เงินสด สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมนัดหมายก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกแก่ตัวท่านและผู้ขายค่ะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ